วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ ในมุมเดิมมุมเก่านะคะ เป็นมุมที่เฟย์ชอบมาถ่ายใช่ไหมเฟย์รู้สึกว่าแสงอะมันค่อนข้างจะสวยนะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาแกะถุงสุ่มสกุชชี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ที่เฟย์ได้มาเนี่ยเป็นราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่แบบ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทอะไรเงี้ยผสมผสมกันอยู่ โดยถุงเนี้ยราคา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาลุ้นของ special ของ rare กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งแบบมันมีให้ลุ้นทุกห่อเลยจริงๆ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าของลุ้นของ rare ในวันนี้เนี่ยมันจะมาเป็นอะไร อาจจะเป็นสกุชชี่ rare หรือเปล่า หรือว่าอะไรปัวๆปังๆหรือเปล่า เรามาดูกันเลย นี่ทุกคนคือแบบถุงมันแน่นไปด้วยลม ก็เลยแบบไม่รู้ว่าแบบของข้างในอ่ะมันเยอะมันน้อยขนาดไหนแบบมีแต่ลมด้วยนะ มีมีแต่ลม อุ้ยเขาเขียนในนี้ว่าทั้งหมดมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ ชิ้นทุกคน เฮ้ย ถ้าเกิดมันมีชิ้นละ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทอย่างที่เขาบอกจริงๆ เท่ากับว่ามันตกชิ้นละแค่ สิบ บาทเองอะเป็นไปได้หรอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทุกคนสำหรับถุงสุ่มในวันนี้นะคะ เฟยได้มาจากใน Shopee นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าให้ลอง search ว่าสกุชชี่นะคะ มันจะมีขึ้นมาแบบเหมือนจะเป็นลิงก์ร้านแรกเลยอะที่ขึ้นมา มันจะแบบ สิบ บาททุกคนร้านนั้นเลย ถ้าใครหาไม่เจอคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเฟยจะแปะลิงก์ให้เลย แกะกัน หืมกลิ่นแบบสารเคมีของสกุชชี่ขึ้นมาเลยอะให้ทุกคนดูกันก่อนนะคะ ว่าของข้างในคืออะไร ทุกคนดูคืออะไร คืออะไรเอ่ย ดีไม่ดี ปังไม่ปัง อู้อันแรกกันเลยค่ะทุกคน อุ้ยชิ้นแรกนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนน้องโมนี้โมนี้อะดูดิ อุ้ย ดูดิ น้องน่ารักมาก เหมือนโมจิเลยอะอ่ะเรามาดูชิ้นที่สองกัน ชิ้นสองเป็นลูกแบบกลมๆนะคะทุกคน เฮ้ย อะไรอะเป็นลูกฟุตบอลนะคะ แต่ว่ามีหน้าของคนคนนี้อยู่อะคือเฟยไม่ได้ติดตามพวกฟุตบอลหรือว่าแบบบอลโลกอะเฟยก็เลยไม่ค่อยจะรู้นะคะว่านักฟุตบอลคนนี้คือใคร ใครรู้บ้างช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปหน่อยนะคะ ลูกใหญ่เท่าหน้า เนี่ยทุกคนเขาคือใครอะขออภัยนะ ถ้าเฟยไม่รู้จักแต่ว่าเขาหล่ออยู่นะอึ๊บ โอ้ ทุกคนเฟยเพิ่งจะเห็นว่าเขามีชื่อเขียนอยู่ข้างล่างนะคะ เขาชื่อเวนลูนี่นะคะ ถ้าเฟยออกเสียงชื่อเขาผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ มีใครชอบทีมนี้หรือคนนี้เป็นพิเศษไหมเฟยจะส่งไปให้ฟรีเลยค่ะ คอมเมนต์ในคลิปมานะ คอมเมนต์พร้อมที่อยู่ลงมาเลยก็ได้นะคะ นุ่มอ่ะชอบอ่ะ คือแบบบีบแล้วมันฟินมากๆทุกคน ฟังเสียงนะ ปังอ่ะ ต่อไปนะคะ ชิ้นที่สองนะ อุ้ยได้เป็นป๊อปคอร์น อุ้ยน่ารัก น้องแบบเนื้อไม่ได้แบบ slow มาก แต่ว่าจะเป็นเนื้อแบบเด้งๆนิดนึง ชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่กันเลยนะคะเรายังไม่ได้อะไร special เลยอะหรือว่ามัน special ไปแล้วเหรอดึงกันเลย คืออะไรอะทุกคน ใหญ่มากดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเนี่ยเขาเหมือนหงอคงปะดูจากรูปทรงแล้วแบบเขาดูเหมือนเป็นอัศวินนะทุกคนเพราะว่าเขามีสนับแขนตรงสองฝั่งอะแล้วก็มีมัดโบนะคะเหมือนแบบเป็นแม่ศึกหรืออะไรแบบนี้ปะใครรู้ว่าเขาคือใครช่วยคอมเมนต์ทีนะคะ ใหญ่มากสิบบาทถือว่าถูกนะคะทุกคนผ่านมาสี่ชิ้นแล้วนะคะต่อไปกันเลย อุ้ยวันนี้วันนี้แล้วเป็นตัวนี้เป็นเสือสีเขียวนะคะน้องดูแบบมีความเรืองแสงอะทุกคน อุ้ยเฟบีบจนถุงแตกอีกแล้วอะนี่ทุกคนน้องเป็นสีเหลืองๆเขียวๆ ต่อไปกันเลยค่ะทุกคน ชิ้นนี้นะคะแข็งมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดึงกันนะแบบมันดูแบนๆแข็งๆอะอาจจะเป็น special หรือเปล่าคือความรู้สึกเฟยที่จับตอนเนี้ยเฟยรู้สึกเหมือนมันเป็นกระดาษโน้ตที่เขาแถมมาให้อะแบบมันน่าจะใส่อยู่ในถุงแก้วหรืออะไรเงี้ยไม่ก็อาจจะเป็นสกุชี่ก็ได้หรือพวงกุญแจก็ได้เออดึงออกมากันเลย ฮะนี่เหรอ special มันคืออะไรอะสมูโต Super Poreless Booster Drop ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเซรั่มสูตรเข้มข้นช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวให้แลดูกระจ่างใสผิวดูละเอียดเรียบเนียนรูขุมขนแลดูกระชับขึ้นไม่เพิ่มความมันระหว่างวันและไม่ทำให้อุดตัน ปังมาก อันนี้เป็นสิ่ง special หรือเปล่าเฟยจำได้ว่าครั้งที่แล้วเฟยก็ได้มาแล้วทีหนึ่ง แต่ว่าเป็นสีเหลือง วันนี้เราได้มาเป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน หรือว่าเจ้าของร้านอยากจะให้เฟยสวยเป๊ะปังเปล่าเนี่ยไหนๆก็ดูแล้ว เรามาดูกันดีกว่ามันคืออะไร อุ้ยมันเป็นเซรั่มกระชับรูขุมขนทุกคน เอาจริงๆป่ะหน้ามันเกิดจากรูขุมขนกว้าง ซึ่งถ้าเราสามารถทำให้รูขุมขนมันแคบลงหรือว่าเล็กลงได้เนี่ย หน้าเราก็จะหายมัน เครื่องสำอางจะติดทนนานขึ้นทุกคน ตรงนี้เขียนด้วยว่าลดสิวจากการใส่แมส ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับแบบยุค new normal แบบเนี้ย ส่วนประกอบของเจ้าตัวเนี้ยทุกคนมีฟูเลอรีนนะคะ ซึ่งเข้มข้นกว่าวิตามินซีเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่าเลยอะแล้วก็มีสารสกัด บี เค ซี นะคะ ซึ่งช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียด้วยดีมากๆ ตัวเนี้ยทุกคนมันจะคล้ายๆตัวสีเหลืองเลย แต่ว่าตัวสีเหลืองที่ครั้งที่แล้วเฟยรีวิวไปมันจะเน้นลดสิวนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะเน้นกระชับรูขุมขน ซึ่งสามารถซื้อใช้ได้ทั้งสองตัวเลยทุกคน ตัวเนี้ยใช้ได้สามแบบเหมือนกันนะคะ เป็น pre serum ก็คือใช้เป็นเซรั่มธรรมดาทั่วไปก่อนการแต่งหน้า เป็นการเตรียมผิว booster serum นะคะ คือการที่เราเนี่ยเอาเซรั่มตัวเนี้ยไปผสมกับเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่เราเคยใช้อยู่อ่ะ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพคูณสองนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะเป็น concentrated serum นะคะ ซึ่งเป็นการที่เราเนี่ยเน้นจุดใดจุดหนึ่งเป็นพิเศษ แล้วมันจะแบบปังมากตรงจุดนั้นเป็นพิเศษอ่ะ เออ เหมือนเป็นการจี้จุดหรือว่าเน้นจุดอะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเฟยรู้สึกว่าแบบรูขุมขนที่กว้าง จุดที่กว้างๆเลยนะ มันจะเป็นรูตรงนี้ทุกคน เป็นช่วงนี้ แล้วก็ช่วงตรงนี้แล้วก็จะมีช่วงแก้มนิดหน่อยแล้วก็หน้าผากซึ่งถ้าส่วนเหล่านี้มันแคบลงใช่ปะแน่นอนว่า blush on ของเราติดทนนานขึ้นค่ะในส่วนประกอบของตัวเนี้ยมันจะมีไฮยาลูรอนด้วยนะก็คือตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าแล้วก็มีสาร Witch Hazel นะคะซึ่งช่วยทำให้ผิวดูแน่นขึ้นแล้วก็มีสารโซเดียมแลคเตตนะคะซึ่งช่วยทำแบบผลัดผิวให้แบบดูเด็กขึ้นอะแล้วก็แบบอ่อนโยนอะไรอย่างนี้นะคะปังมากเรามาลองดูเนื้อกันหน่อยดิหอมมากทุกคน ทาไปเลยค่ะทุกคนตรงที่รู้สึกว่าแบบรูขุมขนใหญ่อะทาไปเลย รู้สึกว่าตรงไหนรูขุมขนใหญ่ใช่ปะทาเลยจ้ะแม่ประมาณนี้ค่ะทุกคนมันปังมากๆสมชื่อเลยอะว่าแบบเป็น special อีกแล้วต้องขอบขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากที่แบบใส่เจ้าตัวนี้มาเออมันต้องแบบนี้ดีแบบซื้อของที่ชอบก็คือสกุชชี่ใช่ปะแถมของที่แบบดีอีกอะปังตัวนี้นะคะทุกคนขนาดแปดกรัมนะคะราคาสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยปังมากๆไปหาซื้อกันนะคะถ้าอยากมีหน้าสวยใสไร้สิวรูขุมขนเล็กนะคะต่อไปชิ้นที่หกนะคะทุกคน อันนี้เราเคยมีแล้วอะทุกคน มันคือน้องสุนัขจิ้งจอกนะคะซึ่งเราเคยมีแล้วแล้วเขาก็ให้มาอีกแล้ว ต่อไปนะคะทุกคนชิ้นที่เจ็ดนะคะ โมนี้อีกแล้วตัวนี้เป็นสีม่วงเราจะบีบเบาๆทุกคนเฮ้ยตัวนี้เหมือนมีความเป็นปลาหมึกปลาหมึกแมงกะพรุนอะน่ารักมาก เราไม่อยากบีบแรงทุกคนทุกคนเคยสงสัยป่ะว่าแบบโมนี้โมนี้มันมีไว้เพื่ออะไรรู้นะว่ามีไว้บีบอะแต่แบบทุกคนเคยจำ slime ได้ป่ะแบบ slime แรกๆอะ purpose ของ slime ก็คือแบบไว้ทำความสะอาดคีย์บอร์ดใช่ป่ะเฟยก็มีความรู้สึกนะว่าอีเจ้าตัวเนี้ยก็เหมือนจะแบบทำความสะอาดคีย์บอร์ดเหมือนกันนะเออต่อไปนะคะ โมนี้อีกแล้วเหรอโมนี้สี่ตัวแล้วนะเป็นสีขาวค่ะทุกคนอันนี้เหมือนเป็นน้องแกะ ได้มาสี่ตัวเลยทุกคนสี่ตัวสี่สีปกติไม่เคยแกะกล่องสุ่มแล้วได้น้องโมนี้โมนี้เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบแกะกล่องสุ่มแล้วได้น้องโมนี้แล้วได้ต้องสี่ตัวทุกคนต่อไปชิ้นที่เก้าแล้วนะคะในนี้มันเหลือแค่อันเดียวอะแต่ว่าตามหน้าซองมันบอกว่ามีสิบชิ้นค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปดึงอันสุดท้ายออกมาเลยแล้วกันเนาะ ฮะ มันใส่มาสองอันอ่ะมันคืออุ้ยเหมือนจะน่ารักปากกาเหรอแกะออกมากันอันแรกทุกคนเฮ้ยเป็นปากกาสกุชชี่เป็ดแต่เฟงงงว่ามันจะจับยังไงเวลาเขียนอะเขียนจับอย่างนี้เหรอคือเท่ากับว่าเราต้องจับตัวสกุชชี่เหรอเฮ้ยปังไม่ไหวนี่ค่ะทุกคนเป็นปากกาสกุชชี่เป็ดนะคะ บีบค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าพอเราบีบลงไปอ่ะเราแบบเจอตัวแท่งปากกาเต็มๆอ่ะมันแทบจะไม่เจอ texture squishy เลยทุกคนมันดึงออกมาได้ปะคือไปเห็นหลายๆร้านอ่ะเฮ้ยมันดึงออกมาได้ทุกคน ปุ๊บโหตัวปากกาค่อนข้างจะเล็กนะคะส่วนสกุชชี่ก็คือแบบมันก็คือสกุชชี่ลองบีบ มันบีบไม่ค่อยสนุกอะเพราะมันรู้สึกว่าข้างในมันกลวง และแบบพอบีบก็คือแบบเหมือนเราบีบลงไปเจอความกลวงของเขานะคะ แล้วมันก็แบบไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกอะคือใครเคยซื้อแบบนี้มาจะเข้าใจนะ รวมๆเฟยว่ามันน่ารักนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเอามาเขียนได้ไหมอะมันค่อนข้างจะลำบาก น่าจะต้องเก็บไว้ตั้งโชว์อะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะว่าแบบคือด้ามปากกามันหนาเกินอะแล้วหัวปากกามันเล็กอะเออ ต่อไปอีกอันนึงนะคะ เหมือนเป็นไส้กรอกปลาหมึกเลย เป็นปากกาเหมือนกันนะคะ นี่เลย แต่ว่าตัวนี้งานไม่เนียบ มีตำหนิตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงใต้แขนตรงนี้งานไม่ค่อยจะเนียบอู้แต่ slow นะ slow กว่าน้องไก่ บีบง่ายกว่า น่ารักเดาว่าน่าจะเป็นปากกาดำนะคะเฟย์มีความรู้สึกว่าแบบต่างประเทศเขาไม่ได้แบบมาฮิตใช้สีน้ำเงินสีแดงแบบบ้านเราป่าว่าแบบสีแดงต้องไว้ขีดเส้นใต้เท่านั้นอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเขาน่าจะใช้สีดำเป็น the most อะแบบเป็นสีที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็สีอื่นๆก็คือใช้ตกแต่งอะไรอย่างงี้เฉยๆเดานะเท่าที่เฟย์รู้สึกนะเพราะแบบตอนที่เฟย์ไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยคนก็ใช้แต่สีดำทุกคนแบบหมายถึงว่าเพื่อนในห้องอะไรเงี้ยเออก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะแล้วแต่นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยบาทของเฟย์ทั้งหมดสิบชิ้น ซึ่งเขาบอกว่า random ตั้งแต่แบบสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท ซึ่งถามว่ารู้ไหมอันไหนราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่แบบพวกโมนี้โมนี้อ่ะน่าจะแบบห้าบาทก็เหลือแหละจริงๆ คือถ้าสมมุติแบบอันเนี้ยสิบบาทกับโมนี้โมนี้สิบบาทอะเฟยว่าอย่างเงี้ยคุ้มกว่า คือโมนี้โมนี้ไม่น่าจะถึงสิบบาทหรอกจริงๆ เขาอาจจะนับเป็นสองอันสิบบาทหรือเปล่า ไม่รู้เลยจริงๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยช่วยคอมเมนต์เฟย์ด้วยนะ กด subscribe ให้เฟย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.